ฉันคิดว่าพวกเราควรนอนแล้วนะ ใช่ ตอนนี้ก็เริ่มหัวค่ำแล้ว พวกเราควรนอนแล้ว แล้วก็เราควรเก็บของด้วย ฉันคิดว่าฉันจะเอามาเมโลมาให้พี่เขาเลยแล้วกันนะ เพราะเราคิดว่าพวกเราต้องนอนแล้วแหละ ฉันขอนอนในนี้กัน ฮิฮิฮิ ยังไม่นอนหรอกนะ ใครจะนอนก็ได้นะ ใครยังไม่นอนก็ได้นะ แบบว่าแบบยังไม่ง่วงอ่ะ ยังไม่อยากนอนเนี่ย แบบนั้นก็ได้นะทุกคน ให้นอนทีละคนแล้วกัน ฉันขอนอนเลยแล้วกันนะ ฉันเหนื่อยทั้งวันแล้วอ่ะ ใครๆก็ต้องเหนื่อยอยู่แล้วสิ ฉันนอนด้วย เบอร์รี่เธอไม่ถอดออก เธอไม่เปลี่ยนชุด เธอลืมอาบน้ำหรือเปล่า ฉันลืมไปดิ เอาแก้วมาทีหลังอะ ฉันเก็บเอาออกมาทีหลังฮะ ขี้เกียจเก็บใส่กระเป๋า ฉันจะเอาแก้วมาให้ที่นี่ เอาล่ะ งั้นทุกคนไปเปลี่ยนชุดได้เลยนะ เปลี่ยนชุดนอน งั้นทุกคนจะไปเปลี่ยนต่างคนต่างเปลี่ยนนะ ทุกคนงั้นทุกคนดูที่ฉันละกันนะทุกคน ถ้าจะไปดูที่คนอื่นว่าคนอื่นไม่ได้ให้ดูหรอกนะ <laughs> มา ชึบ ออกมาเร็วเบอร์รี่ มาเร็วฮะ สบู่เขาจะ ขอหาของแป๊บนี่ผ้าฉัน แล้วก็ สบู่ฉัน สบู่ล้างหน้า ชุดอาบน้ำสิ ไม่ใช่ชุดว่ายน้ำ อ๋อ ทุกคนจะต้องใช้อีกกระเป๋าหนึ่งด้วย ทำไมฉันไม่เอาอ่ะ ฉันคิดว่าฉันจะอ่านหนังสือก่อนนอนแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวฉันไปเอาของก่อนแล้วกันนะ มา เธอกลับมาทำไมอ่ะ แม่เอาของลืมของ ทำไมเธอไม่ใส่ไว้ในกระเป๋าเดียวกันเลยอ่ะ ฉันเอาไว้ใส่เยอะแต่มันหาย ฉันเอาออก เอาออกทำไม คำถามมีเพียงหนึ่งเดียวว่าเอาออกไหม อ๋อทุกคน ฉันจะบอกว่า ที่นี่เขาให้ยืมสบู่นะ และฉันก็เอามาเองด้วย ใช่ไหม ใช่แหละ ใช่แหละ ทุกคนต้องเก็บของก่อนนะ นี่โฟมที่ล้างหน้าฉันก็ต้องล้างหน้าด้วยแหละ ฉันต้องเปลี่ยนชุดด้วย ใครก็ต้องเปลี่ยนแหละ ชุดเดี๋ยวฉันถอดสร้อยแป๊บหนึ่ง วันต่อไปเราจะไม่ได้ใช้ชุดพวกนี้แล้วนะทุกคน จะใส่ชุดใหม่เพราะว่าชุดนี้เราก็พอใส่เสร็จเราก็ต้องถอดออก แล้วก็เก็บ แต่ว่ายกเว้นกระเป๋ากับรองเท้าพวกเราจะใช้ต่อก็ได้นะทุกคน สบู่ฉันเอามาเอง มา ดอกไม้ฉันจะเก็บไว้แล้วกันนะ ดอกไม้อันนี้เป็นดอกไม้พิเศษที่ไม่มีวันเฉาตายซึ่งแปลกมาก ฉันจะเอาห้องนี้แล้วกันนะ เพราะมันไม่มีรูพอมันมีรูแล้วฉันเขินนะ <laughs> มาฉันจะอาบแล้วนะ ห้ามแอบดูนะ จุ๊บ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  เห็นขาฉันอันน้อยๆจุ๊บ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  เรียบร้อยแล้วต่อไปก็ สระตัวสระผมเสร็จ จุ๊บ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 อะทูทูอะทูทู เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ต้อง เก็บชึบ แล้วกระเป๋าผม ยู อันนี้เขาเอามาให้อยู่แล้วนะ อันนี้ล้างหน้าได้นะทุกคน จึ๊ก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  หน้าสะอาด หน้าสะอาด และต่อไปก็หวีผม เขาไม่ให้เอาหวีผมมาเองนะ เขาบอกต้องใช้อันนี้ ซึ่งก็แปลกเหมือนกันนะ <laughs> ส่วนถ้าฉันต้องเช็ดหน้า ชุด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  เช็ดหน้าเสร็จก็ต้องเช็ดหน้าอีกที แต่ ต่อไปก็ ฉันคิดว่าเดี๋ยวฉันแปรงฟันคนเดียวดีกว่า ไม่อยากให้ใครดู เรียบร้อยแล้วทุกคน ชึบชึบ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง ชึบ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  เดี๋ยวฉันใส่ชุดนอน เลยแล้วกันนะ ไม่อยากให้ใครรู้เท่าไหร่ชุดอื่นนะ ฮิฮิฮิ มาเดี๋ยวหาชุดเป๊บ อ๋อชุดอยู่นี่ ฉันจะอ่านหนังสือเล่มครีมเลยแล้วกันนะชึบชึบ ชึบ อันนี้แล้วก็เก็บ อ๋อมีมาร์กหน้าด้วยไม่เอามาให้ใช้ด้วยฮิฮิ แล้วก็ใส่ใส่ ใส่ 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 ใส่ใส่ ใส่ใส่ ใส่จะบอกว่าทุกคนไม่ต้องตกใจนะที่ไม่เห็นเพื่อนเพราะว่าเพื่อนเขาจะไป ที่อื่นนะเพราะว่ามันมีหลายที่นะแต่ว่าฉันเลือกที่นี่เพราะว่ามันใกล้สุดแต่ทุกคนต้องไม่เหมือนกันอยู่แล้ว และทุกคนสามารถทำอะไรก็ได้กับหน้าซึ่งฉันจะรักหน้าเพราะหน้าจะได้ไม่ต้องเสีย และฉันจะเมมปากก่อนนอนด้วย หนังสือเดี๋ยวฉันเก็บไว้ก่อนแล้วกันปากเดี๋ยวฉันค่อยตอนถึงแคมป์แล้วกันนะ นี่ฉันมาเสร็จแล้ว ทุกคนอาจจะคิดว่ามันเร็วแต่ว่าความจริงมันช้ามากเลยนะ ทุกคนก็จะหน้าซีดนิดนึงนะตอนนอนแต่ว่าฉันไม่หน้าซีดความจริงทุกคนหน้าซีดแต่ทุกคนก็จะกลับมาสดใสเหมือนเดิมเพราะว่า หน้าซีด มันไม่ได้แปลว่ามันเป็นอารมณ์ของเราแต่ว่ามันเป็นแบบ มันไม่ใช่มันเป็นอารมณ์ของเราแต่ว่ามันไม่ใช่แบบ ของฉันอาบน้ำเสร็จแล้วแต่ฉันลืมเปลี่ยนเสื้อผ้า งั้นก่อนที่พี่จะแต่งเสร็จนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม กด subscribe แล้วก็ ทั้งสิ้นนั่นแหละฮะทุกคน รักทุกคนนะคะบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันแต่งตัวกับคนอื่นครั้งหน้านะ